ครับสวัสดีนะครับก็ อวยพรพวกเราทุกคนในนามของ พระเยซูคริสต์เจ้านะครับขอให้พวกคุณความรัก โดยเฉพาะสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงอยู่กับพวกเราทุกคนในเช้าวันพฤหัสที่ 21 พระธรรมพระวจนะที่เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนั้นที่เราจะเรียนรู้อยู่ด้วย2พงศ์กษัตริย์บทที่4ข้อที่1ถึงข้อที่7ซึ่งเป็นเรื่องราวของผู้หญิงม่ายคนหนึ่งกับ เอลีชาถ้าเราอ่านไปตั้งแต่บทที่4เป็นต้นไปจะพูดถึงสิ่ง ที่ เอลีชาได้กระทำนะครับซึ่งเป็นการอัศจรรย์ นะครับตลอดเลย ถือว่าเอลีชานะครับ ได้ สำแดงฤทธิเดชหรือฤทธานุภาพของพระเจ้า นะครับ ซึ่งหามีผู้เผยพระวจนะคนใดที่อยู่ในพระคัมภีร์ยกนอกจากพระเยซูแล้ว ได้กระทำ เท่าเทียมหรือเหมือนท่านนะเพราะท่านเองได้รับฤทธิเดชจากเอลียา ขอพรจากพระเจ้าเป็น2เท่านะครับ วันนี้เรามาดูหัวข้อที่ผมเองจะตั้งชื่อนั้นก็คือเมื่อเกิดวิกฤตในครอบครัวซึ่งเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตของ ครอบครัวของผู้รับใช้หรือผู้เผยพระวจนะ เรื่องภรรยาของเขา นะครับก็มีลูก2คน แต่ปรากฏว่าด้วยเหตุผลบางประการ พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าหัวหน้าครอบครัวได้สูญเสียชีวิตลงทันทีอย่างกระทันหันซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วไม่เพียงเท่านั้นดูเหมือนนะครับภรรยาคนนี้ครอบครัวนี้มีปัญหาทางด้านวิกฤตถึงเรื่องของการเงิน เพราะว่าเขาคงจะมีกู้หนี้ ยืมสิน มาแล้วไม่สามารถที่จะชดใช้หนี้สินได้และตามหลัก นะครับของกฎของคนยิวที่พระเจ้าบอกไว้คือเขาเองจะเป็นต้องขายลูกของตัวเองที่จะเป็นทาสเป็นไปได้ ว่านะครับครอบครัวนี้นะครับเป็นหนี้และเป็นหนี้ที่ไม่สามารถชดใช้ได้ พี่น้องเราเป็นหนี้บาปซึ่งไม่สามารถชดใช้ได้นี่เป็นภาพที่เห็นได้ว่าพระเยซูเป็นผู้ที่จ่าย หนี้ โทษบาปของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูชีวิตของผู้หญิงคนนี้ หญิงม่ายนะครับเมื่อเขาเองอยู่ในช่วงของวิกฤต และเขาเองเนี่ย ถ้าพูดถึงอารมณ์ความรู้สึก เขา เพิ่งสูญเสียสามีไป เขาคงจะเสียใจนะครับและอันที่สองเขาเองอาจจะต้องสูญเสียลูกอีก2คน นะที่เป็น คล้ายๆกับเสาหลัก หรือเป็นที่พึ่งของเขา ไป เพราะฉะนั้นเขาเองตกอยู่ในสภาพต้องเครียด ตกอยู่ในสภาพที่หมดหวัง ตกอยู่ในสภาพที่กลัว นะตกอยู่ในสภาพที่ต้องเผชิญกับ ใช้คำว่าวิกฤตหนักทีเดียวในชีวิตนะของผู้หญิงคนนี้ในช่วงเวลานั้นเอง นะ ผู้หญิงคนนี้นั้นเผชิญต่อวิกฤตอย่างไร เราได้บทเรียนจากชีวิตของผู้หญิงคนนี้ นะครับ ใน3ข้อด้วยกัน นะครับข้อที่ 1.1 นะครับผู้หญิงคนนี้ยำเกรงพระเจ้าเราสังเกตดูนะครับ ในข้อที่1นะครับเขาพูดกับเอลีชาว่าท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระยาเวห์ นะครับ พี่น้องแม้ว่าชีวิตของคนที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าในการนำไปใช้นะครับ คนที่เกรงกลัวพระเจ้า ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเองจะมีชีวิตที่ ทำไมครับ ไม่พบกับอุปสรรคปัญหา หรือวิกฤตในชีวิต ผู้หญิงคนนี้และสามีของเขาครอบครัวนี้ ตั้งใจ รับใช้พระเจ้าและเกรงกลัวพระเจ้าแต่ ด้วยเหตุผลบางอย่างซึ่งเราไม่ทราบ พระเจ้าอนุญาตให้สามีของเขาต้องจากไป นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ที่นี้นะครับ เมื่อชีวิต ของเราเองนี้เนี่ยต้องสูญเสียอยู่ในวิกฤตชีวิตของเราจำเป็นที่เราจะต้อง ยัง ยืนหยัดและยำเกรงพระเจ้า พี่น้องหลายครั้งนะครับเรา กำลังอยู่ในช่วงของ ปัญหาช่วงของวิกฤตช่วงของความทุกข์เนี่ยที่เข้ามาเรามักจะใช้คำว่า ซิกแซก นะใช้วิธีการนะที่ไม่ถูกต้อง นะเราไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าแต่ผู้หญิงคนนี้ยังยืนหยัดยึดมั่น ในความเชื่อของเขา และใช้วิธีการ นะ ที่จะทำไมครับ ยึดมั่นในความเชื่อของเขาที่มีในพระเจ้าใน 2.2 ก็คือเขาอธิษฐานต่อพระเจ้าอยู่ในข้อเดียวกันบอกว่าเขาร้อง ต่อเอลีชา เขาร้องต่อพระเจ้า นะครับ ในช่วงที่เราเองเผชิญกับวิกฤต นะครับสิ่งที่ดีที่สุดแทนที่เราจะใช้วิธีการแบบโลก นะที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า เราเองจะต้องเข้าหาพระเจ้าเพื่อขอพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเรา และ เข้ามาเพื่อประคับประคอง นะครับแก้วิกฤตการณ์ในชีวิตเพราะเขารู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นหญิงคนนี้ นะ พระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยแก้ไขวิกฤตในชีวิตที่เกิดขึ้นในครอบครัวเขา และเขาก็เข้าไปหาผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับชื่อเอลิชา การที่เราเองนะครับจะ ทำไมครับ การที่เราเองเนี่ยจะไป นะ หาผู้รับใช้ หาพี่น้องของพวกเราให้อธิษฐานเผื่อนั้นเป็นสิ่งที่ ทำไมครับเป็นเรื่องปกติ เมื่อเราอยู่ในช่วงของ มีปัญหามีความทุกข์อย่าเก็บ ไว้คนเดียว หรือเราไม่ เก็บไว้อธิษฐานต่อพระเจ้าเท่านั้นบางครั้งเราสามารถที่จะบอก ผู้รับใช้ บอกพี่น้องของพวกเราให้อธิษฐานเผื่อร่วมพลังกันด้วย 1.3 ที่เราที่ทีนี้ การเชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า อันนั้นเป็นหัวใจสำคัญ 3 ข้อนี้นะครับเมื่อเราอยู่ในช่วงของวิกฤต 1 คือยำเกรงดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้า 2 อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยและเราต้องเชื่อฟังอันนี้ เป็น ข้อหนึ่งที่หลายหลายคนคริสเตียนนะผิดพลาด ไม่สามารถที่จะทำเราเองอยากจะได้ ขอพระเจ้าช่วยนั้นช่วยนี้อวยพรนั้นอวยพรเรื่องนี้ในธุรกิจของเราในครอบครัวของพวกเราในงานของพวกเราและอื่นๆอีกมากมาย แต่เราเองไม่ค่อยเชื่อฟังพระดำรัสเมื่อพระเจ้าบอกให้เราทำ แต่ผู้หญิงคนนี้ตรงกันข้าม ครับเมื่อเอลียาบอกเขาว่าให้ไปยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านมาเขาก็ทำ และเอลีชาบอกให้เขา ทำไมครับเข้าไปอยู่กับลูกของเขาสองคนปิดประตูและเทน้ำมันลงในไห และเขาก็ทำตาม และเมื่อ เอลีชาบอกให้เขาเอาน้ำมันไปขายแล้วก็ใช้เงินนั้นสำหรับชำระหนี้เขาเองก็กระทำตาม การเชื่อฟัง พระดำรัสของพระเจ้าทำตามพระดำรัสเป็นเงื่อนไขกุญแจสำคัญหนึ่งที่ จะทำไมครับ นำการช่วยกู้มาสู่ ชีวิต ของพวกเรา ผมยกตัวอย่าง นะครับเมื่อพระเจ้าพระเยซูบอกให้คนตาบอดไปล้างตาที่สระซีโลอัม เขาเองก็ไปล้างเขาเชื่อฟัง พระเยซูสั่งให้คนมือ ทำไมรีบให้ยื่นมือออก เขาเองเขาทำไมครับก็เชื่อฟัง เขาก็หายพระเยซูบอกให้คนง่อยแบกยกลุกขึ้นแบกแคร่และเดินไป เขาก็ทำตามเชื่อฟัง และเขาก็เดินได้พระเยซูบอกให้คน ง่อยไป สำแดงตัวแก่ปุโรหิต เพื่อพิสูจน์ว่าเขารับขาวสะอาดแล้วเขาก็เดินไประหว่างทาง เขาก็หายโรค การช่วยกู้ของพระเจ้าการช่วยเหลือของพระเจ้า มักจะ ทำไมครับรับการตอบสนอง เนื่องจากการที่เรา เชื่อฟัง นะครับ ให้เรามาดูเอลีชาครับ การช่วยเหลือของพระเจ้าผ่านทาง ผู้เผยพระวจนะนี้นะ ใน 2.1 ครับพระเจ้าช่วยเราจากสิ่งที่เรามีเอลีชาถามผู้หญิงคนนี้ว่าเจ้ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง หมายความว่าอย่างไง หมายความว่า มีอะไรที่เหลืออยู่ในบ้านที่สามารถที่จะ ให้พระเจ้าใช้ เพื่อนำการช่วยกู้มา ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะครับมี สิ่งมีสติปัญญามีกำลังมีความรู้ มีความสามารถที่จะช่วยเรา ในการที่พระเจ้าจะใช้สิ่งนั้น ในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือวิกฤต ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา นะครับ 2.2 ครับพระเจ้าทรงช่วยผ่านทางเพื่อนบ้าน ในข้อที่3บอกว่าจงออกไปและขอยืมภาชนะจากเพื่อนบ้านทุกคนมา ของเจ้ามา ทำไมต้องออกไปหาเพื่อนบ้านด้วย พี่น้องพระเจ้าบางครั้งหลายครั้ง นะครับพระเจ้าผู้ช่วยเหลือเราผ่านทางมนุษย์ ผ่านทางเพื่อนของเราที่เป็นพี่น้อง คริสเตียนด้วยกันเอง นะครับเพราะฉะนั้นเราเอง นะครับต้องเปิดใจด้วยผมใช้คำว่าบางครั้ง เรามีปัญหามีความทุกข์เรามักจะเก็บ เรามักจะไม่ค่อยบอกเรามักจะไม่เปิดเผย ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ พระคัมภีร์มักจะสอนกับพวกเราให้เราเองช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของกันและกันเพราะฉะนั้นการที่ เราจะบอก หรือแบ่งปัน สิ่งที่เราเองต้องการสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรากำลังเผชิญ วิกฤตชีวิตของพวกเรากับเพื่อนพี่น้องของเราเราต้องยอมเปิดใจ ให้กับ ความช่วยเหลือที่พระเจ้าอาจจะส่งผ่านมาทางเพื่อนบ้านของพวกเรานะครับ ใช้คำว่าทุกคนด้วยให้มากที่สุดและข้อคิดประการที่ 2.3 นี่ดีมากเลย นะพระเจ้าสอนช่วยสอนเราให้บริหารการเงินด้วยอยู่ในข้อที่ 7 ผมชอบตอนนี้บอกเอาเงินนั้นชำระหนี้ที่เหลือ นอกนั้นเจ้าและบุตรจงใช้เลี้ยงชีวิต นะมีอยู่2อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ให้น้ำมันไปขายพอได้เงินมาสิ่งแรกที่เขาควรจะทำ นั่นก็คือจะต้องชดใช้หนี้ก่อน เรา จะต้อง ชดใช้หนี้ก่อนหลังจากนั้นประการที่2พระเจ้าสอนหญิงคนนี้ให้ทำไมครับ ให้ใช้เลี้ยงชีวิตคำว่าเลี้ยงชีวิตไม่ใช่หมายถึงใช้เงินที่เหลืออยู่ กิน และดื่ม จนกระทั่งหมดแต่คำว่าเลี้ยงชีวิตนี่หมายถึงการใช้เงินที่นี้นั้นไป ใช้บริหารเงินนั้นเพื่อให้เงินนั้นงอกเงย เป็นผลประโยชน์ต่อไป ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระเจ้าให้เราแนะนำ เราเองจะต้องชดใช้ หนี้ และอันที่สองเราใช้เงินนั้นผู้หญิงนี้ ในการบริหารเงินนั้นเพื่อให้งอกเงยเพื่อใช้สำหรับการเลี้ยงชีพต่อ เมื่อพระเจ้าช่วยเรา พระเจ้าจะช่วยเราแก้ปัญหาที่รากปัญหาของเราก่อน นี่ อะไรคือ หนี้หรืออะไรคือปัญหาของเรา แล้วหลังจากนั้น เราก็จะทำไมครับ เราก็จะได้ ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนี้ นะที่ติดหนี้สินมากมาย เพราะว่าเขาเองมี ปัญหา หรือขาดความเข้าใจ ในเรื่องของการบริหาร หรือการใช้เงินทองหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อคิดให้กับพวกเรา นะครับ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณ และเป็นชีวิต